สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภนะคะ ในเดือน มีนาคมนะคะ ก็เป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะ คลิปนี้นะคะจะมี3 part นะคะ ก็คือ part คนโสด คนมีคนคุย แล้วก็คนมีคู่นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเมย์ขออนุญาตดูดวงความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภ ในเดือนมีนาคมกันเลยนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัว รบกวนแอดไลน์ ID ที่มาให้ไว้ใต้คลิปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ ก็มีใต้คลิปแล้วเหมือนกันนะคะ ไปศึกษาไปอ่านกันได้เนาะ อ่ะโอเค Energy ของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมค่ะ The Thrive นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลานะคะที่ชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะ ใช้ชีวิตนะคะ หรืออยู่ในวงสังคมที่ทำให้คนรู้สึกรักนะคะ หรือมีความสุข เป็นช่วงเวลาที่จะมีคนดีๆ จะมีคนที่เห็นค่าของคุณ เห็นว่าคุณสำคัญนะคะ เข้ามาในชีวิตค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่เป็นคู่คุณอย่างเดียวนะคะ ไม่หมายถึง สังคมที่คุณมีจุดยืนในนั้นด้วยนะคะ หรือ บางคนอาจจะได้กลับบ้านไปหาครอบครัวหรือไปเยี่ยมอย่างเงี้ยค่ะหรือมีโอกาสจะได้ไป ในสถานที่ที่ทำให้คนรู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ หรือไปเจอผู้คนดีๆนะคะ ผู้คนที่มีน้ำใจลักษณะนี้นะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ this could be the one นะคะ You already met นะคะ you have already met the romantic partner you seek นะคะ บางคน คุณอาจจะได้เจอคนที่เป็นคนนั้นของคุณแล้วก็ได้นะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ บางคนอาจจะเคยเจอกันมาก่อนนะคะ อาจจะเลิกกันไปหรือมีปัญหากันไปนะคะ ก็ได้ เนาะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันต่อดีกว่า Spend quality time together, listen and talk to each other นะคะ โอเคสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ในเดือนมีนาคมนี้เมย์รู้สึกว่าบางคนมีโอกาสจะได้ใช้เวลากับคู่ของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เป็นช่วงเวลาที่มีค่า ช่วงเวลาที่มีคุณภาพ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญนะคะ This could be the one นะคะ ก็คือคนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนคนนั้นของคุณแล้วก็ได้นะคะ You have already met the romantic partner you seek นะคะ บางคนอาจจะเจอคนที่ใช่ละบางคนอาจจะเจอคู่ของตัวเองแล้วก็ได้นะคะ หรือบางคนกำลังจะได้เจอ หรือบางคนอาจจะเจอแล้วเลิกกันแล้วก็ได้นะคะอ่ะต่อไป รายละเอียดจะเป็นยังไงต่อนะคะ ก็ to be continue นะคะ ติดตามกัน ได้ในทาโร่ต่อไปเลยนะอ่ะโอเคต่อไปนะคะ จะเป็นไพ่ความรักนะคะ ของชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ <coughs> ความรักชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสด Three of Swords นะคะ อกหักเสียใจนะคะ Three of Pentacles นะคะ บางคนกำลังอยู่ในช่วงของการทำใจนะคะ ตั้งเนื้อตั้งตัวใหม่ ตั้งสติ ตั้งสมาธิใหม่นะคะ Nine of Swords Ten of Wands The High Priestess นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีพฤษภบางคนรู้สึกเก็บตัวนะคะ บางคนแค่บางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคน เพิ่งผ่านสถานการณ์รักสามเศร้ามานะคะ รักสามเศร้าเรา3คนนะคะ น่าจะเจอใครสักคนหนึ่งหรือคุยกับใครสักคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านมาแล้วบังเอิญเราไปเป็นมือที่3ของเขานะคะ หรือว่าบังเอิญเขาอาจจะไม่ได้คบเราแบบเปิดเผยนะคะ ก็เลยทำให้คุณตัดสินใจเลิกนะคะ หรือมีการตัดสินใจเลิกกันไปในอดีตนะคะ ก็เลยทำให้ทุกวันนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภคนโสดนะคะไพ่ใบต่อไป Nine of Swords นะคะ ไพ่ Energy ตรงกลางของคุณ น่าจะมีคนเข้ามาหาคุณได้เร็วๆนี้นะคะ แต่ก็ให้ระวังนิดนึง มันยังมีไพ่ Energy ของ 3 ดาบกับ The High Priestess อยู่ ก็ยังมีโอกาสที่จะมีคนที่ไม่โสดจริงๆ หรือยังไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์จริงๆ กับคุณเนี่ยเข้ามานะคะ ไพ่บอกว่าช่วงเนี้ยถ้าคุณยังรู้สึกอึดอัดนะคะ ยังรู้สึกลำบากใจ ยังรู้สึกไม่โอเคกับอะไรที่คุณเพิ่งผ่านไปหรือเพิ่งเลิกไปนะคะ การอยู่คนเดียวนะคะ การดึงสติตัวเองกลับมานะคะ การพัฒนาตัวเอง การอยู่กับตัวเองก็เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ควรทำณปัจจุบันนี้นะคะ ถึงแม้จะมีอาจจะมีโอกาสมีคนเข้ามา แต่ไพ่บอกว่าอย่าเพิ่งรีบในการตัดสินใจนะคะ มีโอกาสจะพัฒนา เอ้ยไม่ใช่สิ มีโอกาสที่จะตัดสินใจผิดพลาดได้นะคะ เพราะว่าไพ่ Knight of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นไพ่ของคนที่มาแล้วไปมาแล้วไปนะคะ Energy ยังไม่นิ่งนะคะ ก็คือเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะหยุดอยู่ที่คุณก็ได้นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ หรือกำลังจะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ เอาเป็นว่าช่วงนี้คนโสด คุณยังอึดอัดอยู่นะคะ คุณยังรู้สึกว่าคุณยังลืมสถานการณ์เก่าๆ สิ่งเก่าๆยังไม่ได้นะคะ ยังเสียใจกับความรักอยู่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้เวลาอีกสักเดือนหนึ่งนะคะ ในการที่ฮีลตัวเองดูแลตัวเองนะคะ เอาตัวเองไปอยู่ในสังคม ไปอยู่ในกลุ่มเพื่อน ไปอยู่ในจุดที่ทำให้เรามีความสุขหรือคนที่เขาเห็นค่าเราจริงๆนะคะ จะทำให้สิ่งนี้จะช่วยให้คุณได้จะพูดยังไงดี ได้รักตัวเองมากยิ่งขึ้น หรือเห็นคุณค่าตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะอ่ะไพ่ใบต่อไปนะคะ นี่จะเป็นไพ่คำแนะนำของชาวราศีพฤษภในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ของคนที่เป็นคนโสดนะ Ambition นะคะ May I offer all my deepest longing to love itself and invite a divine plan beyond the mind นะคะ Imagine Please use me for the highest good นะคะ อันนี้ ไม่ขออนุญาตเชื่อม energy กับไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ มันเหมือน เดือนนี้นะคะ ชาวราศีพฤษภนะ มันเป็นช่วงนะคะที่คุณจะต้องมองลึก นะคะ เข้าไปในตัวเอง ลงลึกเข้าไป ambition มันหมายถึง การที่เรามีความกระตือรือร้นนะคะ หรืออยากที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่า ไม่ว่าอันนี้เป็นเหมือนกันนะคะ ไพ่ ambition เนี่ยก็กับไพ่ Knight of Swords เนี่ยไม่ว่า energy คล้ายๆกันก็คือ <coughs> คุณอาจจะคิดว่าคุณพร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เลย หรือพร้อมที่จะมีคนใหม่เลย แต่ไพ่บอกว่า หยุดก่อนนะคะ ลองมองลึกเข้าไปในหัวใจตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วคุณพร้อมกับความรักความสัมพันธ์หรือยังนะคะ คุณพร้อมกับ plan หรือกับคนที่เข้ามาหรือยังว่า ถ้าสมมติมันไม่ work เนี่ย คุณมีวิธีรับมือกับมันหรือยังนะคะ เพราะเท่าที่เมย์ดูจากไพ่เนี่ย ไพ่อยากจะให้คุณเนี่ยใช้เวลานะคะ กับตัวเองนะ แบบมีประสิทธิภาพที่สุดนะคะ ยังไม่ต้องรีบในความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่า please use me for highest good นะคะ ก็คือใช้เวลาเนี่ย energy ตัวเองที่คุณมีให้กับตัวเองตอนนี้ ไปในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็ผลตอบแทนนะคะ ไปในด้านที่เป็นประโยชน์กับตัวเองที่สุดนะคะ บางทีการรีบ ตัดสินใจหรือว่ารีบที่จะ อยู่ในความสัมพันธ์หรือ เลือกที่จะคบใครเร็วเกินไปก็ยังไม่ใช่สิ่งที่ดีหรือยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีณตอนนี้นะสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ ดังนั้นใช้เวลา กับการเป็นโสดของตัวเองให้เต็มที่นะคะ แล้วก็ enjoy กับชีวิตซะนะคะ แล้วก็มองลึก มองตัวเองลึกๆ ให้เวลาตัวเองในการอยู่คนเดียวนะคะ ให้เวลาตัวเองในการที่จะ ค้นหาตัวเองว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคืออะไร แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นสิ่งที่ใช่หรือความสัมพันธ์ที่ใช่ของคุณเนี่ย มันคืออะไรนะ โอเค ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับ ชาวราศีพฤษภที่เป็นคนโสดนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เมย์ขออนุญาต move on กันไปที่คนที่มีคนคุยเลยนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีพฤษภนะ <coughs> สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคนคุยนะคะ เมย์จะใช้ไพ่สำรับนี้ในการอ่าน energy ของคุณ แล้วก็สำรับนี้ในการ การอ่าน energy เขาคนนั้นของคุณนะคะ เอาไว้ฝั่งนี้แล้วกันเนาะ โอเค ขออนุญาตดู energy ของชาวราศีพฤษภค่ะ ไพ่ The Fool ขึ้นมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะ เมย์รู้สึกว่าคุณยัง ไม่อยากจริงจังกับใครในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่คุณยังรักอิสระนะคะอยากไปเรื่อยๆยังอยากใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะคุณยังไม่ได้อยากลงหลักปักฐานกับใครนะคะยังไม่ได้อยากตอบตกลงกับเขาคนนั้นซะทีเดียวบางคนคุณอาจจะมีคนคุยหลายคนก็ได้นะคะ อ่ะใบต่อไปเป็น energy ของเขานะคะเป็นไพ่ Four of Cups นะคะ เขารู้สึกไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่เป็นกับคุณอยู่ตอนนี้นะคะมันเหมือน เขาอาจจะต้องการมากกว่า สิ่งที่คุณให้เขาอะนะ มันเหมือนประมาณว่า <coughs> คุณอะไปเรื่อยๆ แต่เขาต้องการสิ่งที่มันมากกว่าการไปเรื่อยๆหรือความไปเรื่อยๆที่คุณให้เขานะคะเขาต้องการความรักที่มันชัดเจนนะคะเขาต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ energy ของคุณเนี่ยมันคุณอยู่เฉยๆนะก็คือ ทำชีวิตของคุณไปเรื่อยๆนะคะยังใช้ชีวิตเรื่อยๆไม่ได้มี energy ที่คุณอยากจะให้เขาขนาดนั้นนะถ้าไม่ดูจากไพ่นะคะ คุณไปสนใจกับอิสระของตัวเองมากกว่า ไพ่ The Moon ขึ้นมานะคะ เป็นไปได้ว่าที่คุณยังไม่ได้ให้ energy เขาหรือว่ายังไม่อยากที่จะให้อะไรกับตัวเขาเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่า คุณเองยังไม่มั่นใจในตัวเขาด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนชาวราศีพฤษภบางคนคุณยังไม่ลืมอะไรเก่าๆคุณยังไม่ลืมคนรักเก่านะพอไพ่ The Moon ขึ้นมาบอกว่าคุณยังมีอะไรที่มันคาใจคุณอยู่นะคะมีความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่คุณยังไม่สามารถจะเคลียร์นะคะความรู้สึกนั้นออกไปได้นะคะซึ่งคุณก็เลยเลือกที่จะ ไม่สนใจใครก่อนในช่วงนี้ก็ได้นะคะดู energy ของเขาไพ่ The Sun ไม่ว่าสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาหวังกับคุณน่ะคือความสุขคือ The Sun เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนา ไปได้แบบ Happy Ending นะคะก็คือเขาชอบคุณมากๆคนคนนี้อาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเพราะว่าไพ่ The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของธาตุไฟเนาะพระอาทิตย์ก็คือธาตุไฟนะคะค่อนข้างจะร้อนแรงจริงๆคนคนนี้ค่อนข้างจะมี passion กับคุณมากๆแต่เขารู้สึกยังไม่พึงพอใจกับสถานการณ์ที่คุณกับเขานะคะมีร่วมกันนะคะอยู่ตอนนี้นะ ไหนดูต่อไปสิคะ Energy ของชาวราศีพฤษภ King of Swords บางคนคุณอาจจะใช้คำพูดแรงๆกับเขาก็ได้นะบางคนนะคะ คุณรู้สึกว่า ช่วงนี้ คุณค่อนข้างจะชัดเจนกับคนที่คุณคุยอยู่นะคะบางคนคุณอาจจะบอกเขาไปแล้วว่าคุณต้องการอะไรระดับไหนลักษณะไหนคุณให้เขาได้แค่ไหนนะคะ มันเหมือนคุณค่อนข้างจะชัดเจนกับเขาแล้วล่ะส่วนหนึ่งนะเพราะว่าไพ่ King of Swords คือคนที่ ค่อนข้างที่จะ จะพูดยังไงดี ใช้สมองมากกว่าหัวใจนะคะใช้ความคิดมากกว่าความรู้สึกนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่สามารถที่จะใช้ความรู้สึกของตัวเอง ในการให้ใครได้หรือการตัดสินอะไรได้คุณก็เลยเลือกที่จะ ใช้สมองในการ จัดการชีวิตตัวเองณตอนนี้ก่อนนะคะเอาง่ายคือช่วงนี้เหมือนคุณเลี่ยงที่จะใช้เรื่องของอารมณ์ในการตัดสินความรู้สึกไม่ใช่สิ เหมือนคุณเลี่ยงที่จะใช้อารมณ์ในการตัดสินอะไรนะคะช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใช้ความคิดนะคะค่อนข้างจะใช้หลักการในการตัดสินคนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตคุณหรือปัญหาที่เข้ามาในชีวิตคุณตอนนี้นะคะเพราะว่าอะไรทำไมคุณถึงเลือกที่จะเพิกเฉยในเรื่องของอารมณ์เพราะว่าเป็นไพ่เดอะมูน คืออารมณ์คุณยังไม่นิ่งนั่นแหละนะคะเหมือนคุณยังมีเรื่องกังวลใจนะคะหรือมีอะไรที่มันยังรังควานใจคุณอยู่นะซึ่งคุณอาจจะบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกนะคะบางคนจะรู้สึกว่าสบายดีแต่ถ้าดูจากไพ่เนี่ยให้พยายามนะคะว่า <coughs> มันอาจจะมีบางความรู้สึกไหมที่เราเพิกเฉยกับมันไปนะคะแล้วเราไม่ได้ดูแลใส่ใจความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยมากพอคือความรู้สึกของตัวเองนะคะ ต่อไปดู energy ของเขาค่ะ Hermit เขาชอบคุณนะคะ นะเขาชอบคุณแต่ว่าคนคนนี้ก็เองก็มีโลกส่วนตัวสูงเหมือนกันนะคะคือมันเหมือนเขาชอบที่จะมองคุณแบบไกลๆจากทางไกลนะคะก็คือชอบคุณแหละแต่ก็คือเริ่มไม่แฮปปี้กับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้แล้วนะคะก็เลยอยากจะเก็บตัวเงียบมองคุณอยู่ไกลๆนะคะแต่ถ้าถามว่าเขายังชอบคุณอยู่ไหม สังเกตนะคะไพ่ Hermit นะคะ นักบวชคนนี้ก็ยังถือตะเกียงนี้ไว้อยู่นะคะมันเหมือนเขาก็ยังถือในเรื่องของเขาก็ยังมีความหวังกับคุณอยู่นะเขาก็ยังมีความหวังว่าคุณอยากที่จะจริงจังกับเขาหรือว่าอยากที่จะให้เขามากกว่านี้อยู่ แต่เมย์รู้สึกว่า energy ของคุณกับเขาอ่ะมันค่อนข้างจะไม่ตรงกันนะก็คือเขายังมีความหวังแต่ดูเหมือนคุณก็ไม่ให้ความหวังเขาเลยนะคะเหมือนคุณก็ชัดเจนแล้วไม่เอาไม่คุยเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า คือเขาเองก็ยังไม่เลิกที่จะมีความหวังกับคุณนะแต่ถามว่าเขาเหนื่อยไหมไม่ว่าเขาเหนื่อยแหละถามว่าเขาท้อไหมไม่ว่าเขาก็ท้อแหละแต่ถามว่ามีความสุขที่ได้คุยกับคุณไหมก็มีความสุขนะอันนี้ก็คือเมย์ไม่รู้จะแนะนำยังไงแต่ว่ามันขึ้นอยู่ที่คุณมากกว่าว่าคุณพร้อมที่จะให้โอกาสเขาไหมนะคะหรือพร้อมที่จะให้โอกาสตัวเองไหม ซึ่งเท่าที่เมย์ดูเนี่ยถ้าบางทีคนอาจจะเพิกเฉยกับเขานานเกินไปมีโอกาสที่คนคนนี้ ไฟนะคะแห่งความหวังนี้ก็ไฟตะเกียงนี้ก็มีโอกาสที่จะดับลงได้นะคะ ดังนั้นถ้าเสียดายเขานะคะหรือว่าเห็นว่าเขาเป็นคนดีๆเนี่ย ก็ลองเปิดใจตัวเองดูนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคนคุย ต่อไปนี่จะเป็นไพ่คำแนะนำของคุณนะคะ Self นะคะ self sufficiency นะคะ The unlimited นะคะ self efficiency is relying on God. It doesn't mean hiding in a cave and saying I don't need people. เนี่ยแหละนี่คือสิ่งที่เมย์กำลังจะบอกคุณนะคะ Instead saying God is my source, my source จะพูดยังไงคำนี้ source นะคะ source ช่างมัน <laughs> And I will willing to receive all the help, love and support that want to come นะคะ มันเหมือนชาวราศีพฤษภเหมือนคุณรู้สึกว่าฉันไม่ต้องการใครในการทำให้ชีวิตตัวเอง perfect ฉันไม่ต้องการคนอื่น ฉันอยู่คนเดียวได้นะคะ นี่คือไพ่ของ King of Swords นะคะ เหมือนคุณอยู่คนเดียวได้นะคะ คุณพึ่งตัวเองได้ คุณไม่ต้องการเขา คุณไม่แคร์ว่าเขาจะเป็นยังไงนะคะ ไพ่ก็บอกว่าอย่าคิดแบบนี้นะคะ อย่าคิดแบบนี้ บางทีแล้วเนี่ย การที่เราคิดแบบนี้เนี่ย มันก็เหมือนกับการที่เรากลัวอะไรบางสิ่งบางอย่าง จริงๆลึกๆนะคะ จริงๆลึกๆแล้วไพ่บอกว่า การที่คุณพูดแบบนี้หรือคิดแบบนี้ มันหมายถึงการที่คุณน่ะกำลังกลัวนะคะ หรือกำลังอยู่ในถ้ำของตัวเองอยู่นะคะ เหมือนคุณกำลังซ่อนตัวเองจากอะไรบางสิ่งบางอย่าง จริงๆแล้วการที่คุณพูดออกมาแบบนี้ ลึกๆแล้วเนี่ย คุณอาจจะมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างหนึ่ง บางคนอาจจะกลัวที่จะเปิดใจ บางกลัวที่จะมีความรักนะคะ ก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำก็คือว่าเปิดใจนะคะ เปิดใจนะคะ แล้วก็พยายามที่จะ open to receive นะคะ ก็คือ จะพูดยังไงดี เปิดใจรับสิ่งต่างๆจากบุคคลอื่นบ้าง รับความช่วยเหลือจากใครบ้างนะคะ บางทีเนี่ยเขาอาจจะยื่นอะไรให้คุณความหวังดีให้คุณแต่คุณดันไม่รับ เพราะคุณคิดว่าคุณอยู่คนเดียวได้ คุณไม่ต้องการใครนะคะ ไพ่บอกว่าเดือนนี้ซอฟลงหน่อยนะคะ ซอฟลงหน่อย พยายามที่จะ ใครเอาอะไรมายื่นให้ความหวังดีมิตรภาพอะไรดีๆนะคะ ก็ยอมรับมันบ้างนะคะ อย่าอีโก้เยอะจนเกินไปนะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคนคุยนะคะ โอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคนคุย ใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นความรักของคนที่มีคู่แล้วนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ ไพ่ Energy สำหรับคนที่มีคู่แล้วของชาวราศีพฤษภค่ะ Energy ของคุณนะ ขออนุญาตดู Energy ของชาวราศีพฤษภค่ะ King of Pentacles นะคะ ช่วงนี้คุณค่อนข้างจะหนักแน่นดีในเรื่องของความรักนะคะ หนักแน่นมั่นคง รักใครรักจริง แต่ช่วงนี้คุณอาจจะขาดในเรื่องของความโรแมนติกนะคะในเรื่องของความรักไปนะคะ บางคนหนักแน่นแหละนะคะ บางทีหนักแน่นจนบางทีบางคนอาจจะปากหนักก็ได้นะคะ ไพ่ King of Pentacles นะ ดู energy ของคู่ของคุณค่ะ Hangman เหมือนเขากำลังพยายามอดทนนะคะกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างให้มันผ่านไปนะคะมีเรื่องที่เขาจำเป็นจะต้องจำนนนะคะแล้วก็จำใจนะคะในความสัมพันธ์นี้อยู่เหมือนเขากำลังพยายามอดทนอะไรกับคุณอยู่นะซึ่งเมย์ไม่รู้มันคืออะไรบางคนก็อาจจะรอคำว่ารักจากคุณก็ได้บางคนคุณอาจจะเป็นคนปากหนักปากแข็งนะคะไม่ยอมพูดให้เขาได้ยินก็ได้นะคะอ่ะต่อไปดู energy ของคุณสิ Knight of Cups โอเค Knight of Cups กำลังบอกว่าจริงๆคุณชอบเขานะคะคุณมีความรู้สึกดีๆให้เขานะคะแต่คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการ ไม่กล้าแสดงออกในเรื่องของความรู้สึก แต่แม้ว่าคุณพยายามนะคะที่จะ แสดงออกให้มันมากขึ้นหลังจากนี้นะคะเหมือนคุณพยายามที่จะปรับตัวเข้าหาเขาเพราะเหมือนคุณเองก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าคู่ของคุณเองเขาต้องยอมอะไรเพื่อคุณบ้างนะคะเขาต้องปรับเปลี่ยนอะไรให้คุณบ้างซึ่งเมย์ก็รู้สึกว่า คุณก็มีความพยายามที่จะปรับเข้าหาเขาเหมือนกันนะคะหรือพยายามที่แสดงออกให้มากขึ้นนั่นแหละถ้าไม่ดูจากไพ่นะคะอ่ะ energy ของเขาเป็นไพ่Temperance นะคะ คนคนนี้เขากำลัง balance คือ Temperance กับ Hangman เมย์รู้สึกว่าเป็นไพ่ energy แบบเดียวกันคือคนที่กำลังพยายามอดทนกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ ซึ่งถามว่าอดทนได้นานไหมอดทนได้นานค่ะเขาเป็นความอดทนที่เขาเองก็เข้าใจคุณด้วยเหมือนกัน เหมือนเขาเองก็เข้าใจว่าที่คุณเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะเขารู้ตัวตนคุณเขารู้ว่าคุณเป็นแบบนี้นะคะเขาก็พยายามที่จะเข้าใจ คนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณแล้วตัดคุณไม่ขาดนะคะแล้วมีไพ่ This could be the one ขึ้นมาเหมือนกันซึ่งเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนคนนั้นของเขานะคะหรือคุณเองก็น่าจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนคนนั้นของคุณนั่นแหละแต่มันอาจจะมีในเรื่องของ การขาดในเรื่องของ การเอาใจใส่กันไปบ้างในความสัมพันธ์นี้นะคะต่อไปดู energy ของคุณสิ Seven of Wands นะคะ บางคนอีโก้สูงอีโก้เยอะนะคะไม่ค่อยฟังความคิดนะคะหรือไม่ค่อยยอมรับความคิดเห็นของคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะมันเหมือนคู่ของคุณเองก็พยายามอดทนกับการที่คุณเป็นแบบนี้นะคะเขาก็พยายามอดทนกับการที่คุณเป็นคนหัวแข็งหรือเป็นคนดื้อนะคะแล้วเขาก็เข้าใจนะซึ่งเขาก็ยังยอมคุณอยู่นะตอนนี้นะคะ มีไพ่ The Tower ขึ้นมาThe Tower ขึ้นมาให้ระวังนะคะมีโอกาสที่เขาอาจจะไม่อดทนอีกต่อไป นะคะอย่าแข็งกับเขาจนเกินไปนะคะเวลาคู่ของคุณพูดอะไรเวลาเขาต้องการอะไรหรือเขาต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณเนี่ย พยายามฟังเขาบ้างพยายามเข้าใจเขาบ้าง เพราะไม่รู้สึกว่าบางคนเขาอาจจะอดทนกับคุณมานานแล้วนะคะบางคนอาจจะอดทนเป็นปีบางคนจะต้องอดทนกับคุณมาสักครึ่งเดือนนะคะไม่ใช่ครึ่งเดือนเสียครึ่งปีอย่างนี้ก็ได้ นะคะ พยายามหาเวลาอยู่ด้วยกันนะคะ พยายามเปิดใจคุยกัน อย่าดื้อมากนักนะชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะคะ รักเขาก็บอกว่ารักเขา แสดงออกว่ารักเขา ไม่ต้องแสดง ไม่ต้องทำเป็นว่าไม่รู้สึกอะไร ไม่ต้องแสดง หรือไม่จำเป็นจะต้องบอกเขาไปว่าฉันไม่แคร์ เธอจะทำอะไรก็แล้วแต่ฉันไม่สนใจหรอก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่า เพราะมันเหมือนมีโอกาสที่ความอดทนของเขา มันมีขีดจำกัดนะ ดังนั้นนะคะ พยายามใส่ใจความรู้สึกของกันและกันให้มากขึ้นอีกนิดนึงนะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภที่มีคู่แล้วนะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำแนะนำของชาวราศีพฤษภ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในเดือนมีนาคมนะคะ เป็นไพ่ใบนี้นะ ไพ่บอกว่าเป็น compassion นะคะ ก็คือความเมตตา เดือนนี้คุณอาจจะต้องมีความเมตตาให้มากขึ้นในเรื่องของความรักนะคะเขาบอกว่า as you play each day for a greater compassion นะคะ a new self is born drawing new people and experiences. Dear Lord, help me feel ever deepening self acceptance. May I see myself as you see me นะคะเมย์ว่า ลองมองเห็นนะคะ หรือลองเข้าใจคู่ของคุณบ้างนะคะ พยายามมองเขาในแบบที่เขาเป็น แล้วก็มองคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ บางคนเนี่ย บางทีเราอยู่ในความสัมพันธ์ เราไม่สามารถจะมองเห็นตัวเองในความสัมพันธ์ได้ ไพ่ก็เลยบอกว่า compassion ก็คือความเมตตา มีความเมตตากรุณาต่อกันให้เยอะในเดือนนี้นะคะ ใจเขาใจเรานะคะ อย่าแข็งจนเกินไป อย่าอีโก้สูง อย่ากำแพงสูงใส่คู่ของคุณจนเกินไป เพราะมีโอกาสที่เขาจะพังความสัมพันธ์นี้ได้ เพราะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขาเหนื่อยหรือเขาไม่อยากจะอดทนต่อไปแล้วนะคะ ถ้าใคร เป็นสถานการณ์แบบนี้หรือมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ดังนั้นนะคะ กรุณานะคะ มีความเมตตาต่อกันและกันจะทำให้ความสัมพันธ์นี้ ไปในทิศทางที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีโอกาสคนคนนี้มีโอกาสที่คนคนนี้ที่เป็นคู่ของคุณนะตอนนี้ หรือคนที่คุณคบอยู่นะคะ มีโอกาสจะเป็นคนสุดท้ายของคุณแล้วก็ได้นะคะ พยายามรักษากันไว้ให้ดี อย่าดื้อมากนะคะ อย่าแข็งมากอ่อนโยนบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหรือผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ ก็พยายามที่ใจเขาใจเรานะคะ แล้วก็เมตตาคู่ของคุณให้มาก เมตตากันและกันให้มาก ในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ